สวัสดีค่ะ ดิฉันเมธาวัลย์ บัวไถล ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีการจัดการการเรียนรูปแบบใหม่ ให้นักศึกษาปี สอง เลือกสาขาเร็วขึ้น
เหตุผลสำคัญที่ปีนี้เราเปลี่ยนการเลื่อนระยะเวลาการให้นักศึกษาเลือกสาขาวิชาเอกมาเร็วขึ้น แต่เนื่องจากว่าที่ผ่านมาก็มี อยู่ สองสาม ประเด็นนะครับที่ทำให้ต้องมีการปรับหนึ่งก็คือว่า อาจจะมีนักศึกษาปีสองบางคนซึ่งเรียนเร็วเรียนเร็วในที่นี้ก็คืออาจจะเทียบโอนมาเคยอยู่คณะอื่นแล้วย้ายมาก็มีหน่วยกิตดั้งเดิมมาอยู่แล้วในวิชาศึกษาทั่วไป หรือ บางคนเรียนซัมเมอร์ทุกซัมเมอร์เลยเต็มทุกซัมเมอร์เลยมาตลอดอีกอันนึงบางครั้งมีปัญหา อีกกลุ่มหนึ่งเรียนช้า นะฮะทางที่จริงๆพอจบปีสองแล้วบางคนจะเก็บวิชาพื้นฐานครบหมดแล้วบางคนไม่รู้อะไรสอบตกหรืออะไรก็ไม่รู้ก็เก็บไม่ครบนะฮะก็เลยเกิดไอ้เติมนี้ขึ้นมาว่าอ่ะเลือกซะก่อนแล้วยังมีอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า ยังไม่รู้ต้องการเวลาคิดแทนที่จะคิดว่าเฮ้ยเราจะเลือกภาคอะไรเพื่อนใช้เวลาคิดเมื่อวานเขาอาจารย์พูดชั่วโมงหนึ่งพูดจบมันก็เลือกได้แล้วอาจารย์บางคนยังเลือกไม่ได้ต้องขอขอคิดนานๆหน่อยอะไรเงี้ยก็นั่นแหละฮะก็คือเป็นเหตุผลหลักๆที่ที่มีการปรับเปลี่ยนให้มันให้มันเร็วขึ้น ครับ
และนี่นะคะก็คือเหตุผลบางส่วน โดยอาจารย์ปิยศักดิ์ชมจันทร์ ตัวแทนคณะนิเทศศาสตร์ ว่าทำไมต้องมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอน Block Learning ให้เร็วขึ้นนะคะ อย่างไรก็ตามการเลือกสาขาให้เร็วขึ้น อาจจะเป็นผลดีแก่นักศึกษาแต่ละคนก็ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ